สวัสดีครับ ขอแนะนำมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ซึ่งพวกเราจะขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง UFO 88 ผู้สนับสนุนที่ทำให้พวกเราสามารถทำคลิปนี้ออกมาได้ครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @3god หรือสามารถคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คู่แรกแอตเลติกบิลเบาพบกับเรอัลโซเซียดาดเกมนี้แนะนำฝั่งเจ้าบ้านครับ แม้ผลงานโดยรวมในปีนี้ถือว่าไม่เข้าตาเท่าไหร่ แต่เกมรับโดยเฉพาะในบ้านทำได้ดีจริงๆครับ ปัญหาเดียวของพวกเขาคือคุณภาพของผู้เล่น เนื่องจากต้องใช้นักเตะภายในแคว้นของตัวเองเท่านั้น อย่างไรก็ตามสภาพทีมเยือนนั้นไม่ได้ดีเหมือนกับตารางคะแนนครับ ช่วงหลังไม่ชนะมาหลายเกมแล้ว เนื่องจากตัวหลักของพวกเขาเจ็บกันเกือบหมดทำให้ผลงานในช่วงนั้นก็เป็นอย่างที่เรียนให้ทราบครับ เพื่อนๆอย่าโดนสถิติและตัวเลขบนตารางคะแนนหลอกเอาได้นะครับ มองจริงๆแล้วเกมนี้มีสิทธิ์จบเสมอมากที่สุด เนื่องจากทั้งสองทีมกำลังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีทั้งคู่ แต่ว่าการเล่นในบ้านของบิลเบา น่าจะเชื่อใจได้ว่าพวกเขาจะไม่แพ้ครับ และด้วยราคาที่เปิดมาเสมอ อยากแนะนำให้เชื่อใจฝั่งเจ้าบ้านมากกว่าครับ โดยพวกเราขอให้ความมั่นใจในเกมนี้ 1 ดาวครับผม คู่ที่ 2 โอซาซูน่าพบกับอาราเบส เกมนี้แนะนำทีมเยือนบ้างครับ เนื่องจากฟอร์มของเจ้าบ้านในปีนี้ดูไม่จืดจริงๆ เกมรุกยังห่วยเหมือนเดิม ส่วนเกมรับที่เคยค้ำจุนพวกเขาแหลกสลายลงไปแล้วครับทำให้ปัจจุบันหล่นลงมาอยู่รองบ๊วยแบบแต้มเท่าบ๊วยเลยทีเดียว เทียบกับฝั่งทีมเยือนแล้วก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่นัก เนื่องจากเกมรุกของพวกเขานั้นยังเป็นปัญหาลากยาวมาตั้งแต่ปีก่อนครับ บวกกับเป็นทีมที่เน้นเกมรับเป็นทุนทำให้ผลิตสกอร์ออกมาได้น้อยมาก นั่นทำให้โอกาสชนะของพวกเขายิ่งน้อยตามลงไปครับ ดีที่เกมรับนั้นถือว่ามาตรฐานไม่ตก 5 เกมหลังสุดนั้นเก็บชัยชนะมาได้ถึง 2 เกม ส่วนใหญ่นะที่เก็บแต้มมาได้ ก็มาจากทีมที่บุกหนักๆนั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้เอาจริงๆค่อนข้างสูสี แต่มองแล้วสภาพของเจ้าบ้านนั้นโคม่ามากกว่าครับ แถมเกมนี้ยังเป็นฝ่ายต่ออยู่ปอๆครับ แม้จะดูเสี่ยงไปหน่อย แต่เชื่อว่ายังไงซะ ทางทีมเยือนนั้นดูดีกว่าที่จะบุกมาเสมอได้เป็นอย่างน้อย เกมนี้พวกเราขอให้ความมั่นใจในระดับ 2 ดาวครับผม หมดแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า Happy New Year ครับผม